สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องคนรักรถไฟทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รีวิวรถไฟ อี พี ที่ หกสิบ นะครับ อันนี้ผมก็ต้องขอย้อนกลับไปนะครับ ตั้งแต่รีวิวรถไฟ อี พี ที่ สามสิบเอ็ด เมื่อช่วงประมาณกลางเดือน มกราคม ต้นปีที่ผ่านมานะครับ ผมก็ได้มีโอกาส เข้าไปรีวิว รถพ่วงตัวนี้นะครับ ก็คือรถโบกี้บรรทุกหินแบบเทข้างหรือบทขนะครับ แต่ว่า วันนั้นก็คือผมไม่ได้เจาะลึกอะไรแบบ ขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าวันนั้นก็ถือว่าเป็นการสำรวจแบบ ยำรวมมิตรนะ แต่ว่าวันนี้ ผมก็มีโอกาสอีกครั้งแล้วนะครับ ผมก็เลยจะมารีวิวรถ รุ่นนี้นะครับ แบบ เต็มตัวเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วตามผมมาเลยครับ สำหรับบทข นะครับ ก็คือการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับ ก็จะมีรถพวกนี้ไว้นะครับสำหรับใช้งานเกี่ยวกับ ฝ่ายโยธานะครับ ก็คืออย่างเช่น การซ่อมบำรุงทาง นะครับ ที่เสียหายจาก ภัยพิบัติต่างๆนะครับ อย่างเช่นอุทกภัยนะครับ หรือแม้กระทั่ง เหตุการณ์หลายๆอย่างนะครับที่ เป็นปัจจัยส่งผลให้ทางรถไฟนั้นเกิดปัญหาหรือเกิดเกิดการชำรุดเกิดขึ้นนะครับ ก็คือรถชุดนี้นะครับก็จะทำหน้าที่ในการบรรทุกหินนะครับ ลงไปเพื่อ จัดการและเคลียร์ปัญหา เกี่ยวกับโครงสร้างทางนะครับ ให้กลับมาอยู่ในสภาพดังเดิมนะครับ โดยรถชุดนี้นะครับก็เป็นรถ แบบเฉพาะกิจนะครับ ก็เราจะไม่ได้เห็นกันบ่อยนัก นะครับ เราจะเห็นก็ต่อเมื่อ มีการซ่อมบำรุงทางนะครับ อย่างสายใต้ก็ มีการใช้งานในช่วงที่ มีการฟื้นฟูสภาพทางนะครับ หลังจากเหตุน้ำท่วมใหญ่ ในจังหวัดนครศรีธรรมราชเมื่อเดือนธันวาคม สองห้าหกสาม ที่ผ่านมานะครับ ก็คือรถชุดนี้ก็กลายเป็นพระเอกในการซ่อมบำรุงทางควบคู่กับ รถบำรุงทางของฝ่ายการช่างโยธาไปโดยปริยายนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับ ไปเจาะลึก ยันโครงสร้างกันเลยนะครับ คันแรกที่เจอเลยนะครับ ก็คือบทขนะครับ หมายเลข สี่สองสองแปดสี่ นะครับ คันนี้ก็ถือเป็นซีรีส์ล่าสุดของบทขที่ใช้ในการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับ โดยคันนี้ผมไม่แน่ใจเรื่องจำนวนนะครับว่า มีจำนวนสิ้น เก้าสิบ หรือ เก้าสิบห้า คันกันแน่นะครับ ก็จะมีตั้งแต่หมายเลข สี่สองสองศูนย์หนึ่ง ถึง สี่สองสอง ก็เลขสุดท้ายผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ว่าเป็นเลข เก้าสิบ หรือเลข เก้าสิบห้า นะครับ ตัวรูปลักษณ์ของบทขรุ่นนี้นะครับ ก็จะมีรูปลักษณ์ที่ไม่ต่างอะไรกับ บทขที่มีการใช้งานในปัจจุบันเป็นส่วนใหญ่นะครับ รูปทรงก็ จะเป็น ทรงขั้นพื้นฐาน นะครับ ก็คือจะเป็นกระบะ เป็นกระบะบรรทุกหินนะครับ มันก็จะมีความลาดเอียงตัวบริเวณด้านข้างถัง นะครับ ลาดเอียงลงมาถึงตรงกลาง นะครับ แล้วก็จะเป็นช่องปล่อยด้านล่างแบบนี้นะครับ คันนี้เดี๋ยวผมต้องไปดู สำรวจกันตามสไตล์ รีวิวรถไฟ ช่องผมเองนะฮะ ก่อนอื่นเลยนะครับ รถคันนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นรถที่เกิดมาในยุคของขอพ่วง แบบอัตโนมัติโดยสมบูรณ์นะครับ ก็คือจะไม่มีร่องรอยการใช้งานขอพ่วง เอ บี ซี มาก่อนนะครับ แล้วก็ด้าน ด้านขวาของผมนะฮะ ก็จะมีท่อลมห้ามล้อลมอัดนะครับ มีการติดตั้งอยู่โดยทั่วไป นะครับ แล้วก็ทางด้านซ้าย นะครับ ตรงนี้ก็ยังมีท่อลมห้ามล้อลมดูดนะครับ ก็คือยังสามารถ ใช้งานในขบวนรถห้ามล้อลมดูดได้นะครับ แต่ว่า ในยุคนี้ก็ ไม่แน่ใจว่าจะยังมีการใช้งานท่อนี้อยู่หรือเปล่านะครับ เพราะว่ายุคนี้ก็ลมอัดแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นพวงมาลัยนะครับ เป็นพวงมาลัยหรือที่เราเรียกกันว่าเบรกมือนะครับ โอ้ยืนไม่ค่อยมั่นคงเลย ตรงนี้นะครับจะเป็นเบรกมือนะครับสำหรับใช้ในการ ช่วย ห้ามล้อในกรณีที่ ลมหมดนะครับ ก็คือจะเป็นพวงมาลัยรูปลักษณ์แบบวงกลมมาตรฐานทั่วไปนะครับ ตรงนี้นะครับก็เป็นถังลมนะครับสำหรับระบบห้ามล้อ ซึ่งถังลมนะครับจะมีการจัดวางไว้ ด้านบนของโครงประธานนะครับ เพราะว่า พื้นที่ด้านล่างนะครับ ก็คือเป็นพื้นที่สำหรับเทหิน ออกทางด้านข้างตัวรถนะครับ ก็คือจะมีการย้ายถังลมมาไว้ ในส่วนของพื้นที่ด้านบนโครงประธานแทนนะครับ แล้วก็ก็จะมีกลไกนะครับ เป็นกลไก กับระยางห้ามล้อลมอัดนะครับ ตรงนี้นะครับ จุดที่นี้ผมชี้ไปนะครับนั่นก็คือหม้อสูบห้ามล้อลมอัดนะครับ ก็คือพูดง่ายๆคือระบบทุกอย่างนะครับ ที่เกี่ยวกับการห้ามล้อนะครับ ก็คือจะมีการย้ายมาไว้บน โครงประธานติดกับ กระบะบรรทุกเป็นหลักนะครับ ตรงนี้นะครับน่าจะเป็นกลไกควบคุมการห้ามล้อนะครับ อันนี้คือผมก็ไม่แน่ใจเรื่องการทำงานนะครับ ว่ามันจะทำงานยังไงกันแน่นะครับ อ่านี่ฮะ แป๊บนึงฮะ จุดที่นี้ผมชี้ไปนะครับ ตรงนั้นจะเป็นในส่วนของ distributor valve นะครับ หรือว่าจุดควบคุมระบบห้ามล้อลมอัดนะครับ ก็คือจะ ถูกซ่อนไว้ตรงด้านบนโครงประธานด้านใต้ของกระบะ กระบะบรรทุกหินนะครับ เรามาดูแคร่กันบ้างฮะ ในส่วนของแคร่นะครับ ก็คือเป็นแคร่แบบ หม้อเพลาตลับลูกกลิ้งนะครับ เป็นแคร่พิมพ์นิยม ของการรถไฟในขณะนี้นะครับ เป็นแคร่แบบ มาตรฐานทั่วไปของรถสินค้าไทยนะครับ อ่าคันนี้มี nameplate ด้วยฮะตัวแคร่มี nameplate ซ่อนอยู่นะครับ มองไม่ค่อยชัดนะฮะ แต่ใช้ชื่อว่าแทยังนะครับ แทยังก็ระบุปีนะครับ เป็นปี สองพันสิบสอง นะครับ แต่ว่าไม่แน่ใจเรื่องประเทศนะครับ แต่ว่าผม พอสันนิษฐานได้ว่าน่าจะเป็นแคร่ที่ผลิตโดยประเทศเกาหลีใต้นะครับ อ่า คันนี้ไม่มีระบบห้ามล้อลมดูดนะครับ นี่คือป้ายที่บ่งบอกได้นะครับว่าคันนี้มีเพียงระบบห้ามล้อลมอัดเท่านั้น นะครับ ส่วนลมดูดนะครับ ก็คือสังเกตจากวงกลมสีเหลืองเล็กๆด้านในนะครับ นั่นหมายความว่าระบบลมดูด นะครับ เป็นเพียงระบบทางผ่านเท่านั้นนะครับ ก็คือสามารถพ่วงไปกับ รถห้ามล้อลมดูดได้นะครับ แต่ว่าไม่สามารถห้ามล้อได้นั่นเองนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของช่องปล่อย หินออกจากกระบะนะครับ ลงไปยังบริเวณพื้นที่ด้านข้างของตัวรถ นะครับ ก็คือจะมี ฝั่งละสองช่องรวมเป็นทั้งหมดสี่ช่องนะครับ ซึ่งการควบคุมการเปิด ช่องปล่อยหินนะครับ ก็คือจะ อยู่ที่พวงมาลัย การควบคุมการเปิดปิดทั้งสี่ตัวตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็ยังมีหม้อสูบห้ามล้อลมอัดอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือติดตั้งไว้ตรงนี้นะครับ รวมเป็นสองชุดด้วยกัน นะครับ อ่าคันนี้ลืมพูดถึงผู้ผลิตไปเลยนะครับ รถบทขรุ่นนี้นะครับ ที่ใช้แคร่ตระกูลแทยังนะครับ ก็เป็นบทขที่มีการผลิต นะครับ โดยโรงงาน Italian-Thai Development จำกัด นะครับ ก็คือเป็นการผลิตในประเทศเลยนะครับ แต่ว่า เป็นการนำเข้าอะไหล่นะครับ อะไหล่ที่เกี่ยวข้องนะครับ จาก ภายนอก นะครับนำมาติดตั้งและคาดว่าตัวบทขนี้นะครับ ก็น่าจะใช้พิมพ์เขียว จากบทขที่มีการใช้งานอยู่ในประเทศไทยนี่เองนะครับ อ่า เดี๋ยวต่อไปผมจะพา ไปดูคันต่อไปเลยนะครับ คันต่อมานะครับเป็นบทขนะครับ หมายเลข สี่สองศูนย์ห้าหนึ่ง ซึ่งซีรีส์นี้นะครับก็จะมีตั้งแต่หมายเลข สี่สองศูนย์สองห้า ถึง สี่สองหนึ่งศูนย์ศูนย์ นะครับ โดยรุ่นนี้นะครับจะผลิตโดยโรงงาน Nippon Sharyo ประเทศญี่ปุ่น นะครับ ในปี สองพันห้าร้อย สี่สิบเอ็ด นะครับ ก็คือถือว่าเป็นซีรีส์แรกของบสขรูปลักษณ์ลักษณะแบบนี้ นะครับ ซึ่งก็เป็นต้นแบบให้กับบสข ของการรถไฟรุ่นต่อๆมาจนถึงปัจจุบันนะครับ รูปลักษณ์ลักษณะภายนอกนะครับ การวางถังลม การวาง distributor valve นะครับ แล้วก็การวาง หม้อสูบห้ามล้อลมอัดนะครับ ก็คือจะมีการวางไว้ ตรงด้านบนโครงประธานเหมือนกันนะครับ รวมไปถึง เบรกมือตรงนี้ด้วยนะครับ ก็คือจะมีการติดตั้งระบบห้ามล้อ ระบบควบคุมทุกอย่างไว้ด้านบนโครงประธานทั้งหมดนะครับ มาดูแคร่กันต่อฮะ ตัวแคร่รุ่นนี้นะครับสำหรับบสขรุ่นหมายเลข สี่สองศูนย์สองห้า ถึง สี่สองหนึ่งศูนย์ศูนย์ นะครับ แคร่ตัวนี้นะครับใช้ชื่อว่าแคร่ Bradken Super Service นะครับ ก็ถือว่าเป็นแคร่สำหรับบสข ที่มีการใช้งานเป็นหลักในตอนนี้นะครับ ก็คือเป็นแคร่แบบหม้อเพลาตลับลูกกลิ้ง รูปลักษณ์ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ บริเวณพื้นล่างนะครับ ก็ไม่ต่างอะไรกันมากนะครับ เพราะว่ามันก็เป็น ช่องปล่อยหิน แบบสี่ช่องเหมือนกันนะครับ ก็คือจะมีฝั่งละสองช่องนะครับ ก็คือทั้งหมดนี้ก็จะมีการควบคุมการ ปล่อยหิน นะครับ ผ่านทางพวงมาลัยควบคุมที่ซ่อนอยู่ตรง ไม่ไม่ซ่อนสิ อันนี้ไม่เรียกว่าซ่อนแน่ๆ อันนี้นะครับก็จะเป็นจุดควบคุมการเปิดปิด ช่องเก็บหินนะครับ ให้ไหลลงมานะครับ ก็คือจะมีการควบคุมผ่าน พวงมาลัยทั้ง ชุดทั้งสี่ชุดนี้นะครับ แล้วก็ยังมีในส่วนของหม้อสูบห้ามล้อลมอัดอีกชุดหนึ่งนะครับ ที่มีการติดตั้งไว้ นะครับ เดี๋ยวขอขยับมานิดนึงฮะ รูปลักษณ์ก็จะลักษณะประมาณนี้เลยนะครับ ก็ ไม่ต่างอะไรมากกับคันที่แล้วนะครับ ที่เป็นรุ่นของ อิตาเลียนไทยนะครับ รุ่นตระกูลหมายเลข สี่สองสองศูนย์หนึ่ง ถึง สี่สองสองเก้าศูนย์ นะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปชมคันต่อไปกันเลยนะครับ นะครับสำหรับตระกูลของบทข ที่ใช้กระบะรูปทรงลักษณะนี้นะครับ จริงๆนะครับจะมีอีกรุ่นหนึ่งนะครับก็คือรุ่นหมายเลข สี่สองหนึ่งศูนย์หนึ่ง ถึง สี่สองหนึ่งสองศูนย์ นะครับก็คือเป็นรถที่ผลิต โดยโรงงาน Nippon Sharyo ประเทศญี่ปุ่นนะครับในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะครับแต่ว่า ผมเดินสำรวจแล้วปรากฏว่า ไม่มีรถตระกูลนี้อยู่ในชุดขบวนนะครับก็คือมีเพียงแค่บทข สี่สองศูนย์สองห้า ถึง สี่สองหนึ่งศูนย์ศูนย์ นะครับแล้วก็มีตระกูล สี่สองสองศูนย์หนึ่ง ถึง สี่สองสองเก้าศูนย์ ของอิตาเลียนไทยนะครับ ซึ่งก่อนอื่นเลยนะครับก็คือรถชุดนี้นะครับก็คือจะ สามารถทำความเร็วได้สูงสุดอยู่ที่ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับตามสเปคของมัน นะครับแต่ว่าการรถไฟก็คือ บังคับให้วิ่งเพียงแค่ เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้นเพื่อความปลอดภัยในการใช้งาน นะครับตามมาตรฐานรถสินค้ารุ่นอื่นด้วย นะครับ ก็คือถ้าเพื่อนๆสังเกตจากช่วงที่แล้วนะครับก็ เพื่อนๆอาจจะสังเกตเห็นดาวเหลืองนะครับที่อยู่ในวงกลมขอบสีเหลืองอีกทีนึงนะครับ จุดนั้นก็คือจุดที่บ่งบอกว่ารถ คันนี้นะครับสามารถทำความเร็วได้สูงสุด เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงตาม แบบของการรถไฟนะครับ แต่ว่าสเปคก็สามารถทำความเร็วทำความเร็วได้สูงกว่านั้นอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเพื่อความปลอดภัยในการใช้งานและเพื่อการเดินรถนะครับ เดี๋ยวผมจะ ลองพามาสำรวจในส่วนของกระบะบรรทุกกันสักนิดนึงนะฮะ ก็คือบันไดทางขึ้นนะครับจะอยู่ตรงบริเวณ ฝั่งที่เป็นจุดควบคุมระบบห้ามล้อนะครับ เมื่อปีนขึ้นมาแล้วนะครับ ภายในกระบะบรรทุกนะครับก็จะมี ลักษณะประมาณนี้นะครับ ก็คือเป็นกระบะแบบเรียบๆทั่วไปนะครับ แล้วก็ผ่านตรงกลางนะครับจะมีช่องแบ่ง นะครับแบ่งหินให้ออกทางซ้ายและทางขวา นะครับ แล้วก็ตรงกลางนะครับจะมีช่องย่อยออกมานะครับก็คือช่อง ที่มีการแบ่งหินให้ลงทั้งบริเวณทางฝั่งทางด้านหน้าและด้านหลังของตัวรถนะครับ แล้วก็นี่ฮะ ตรง บริเวณ ด้านข้างนะครับ ด้านข้างก็ยังมีมีช่องนะครับที่สามารถเปิด รับหินนะครับหรือสามารถส่งหินออกทางด้านข้างตัวรถ โดยที่ไม่ต้องใช้แรงโน้มถ่วงของโลกในการ ขนถ่ายหินออกมาได้นะครับ ลักษณะภายในกระบะก็จะประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวขอลง ต่อเลยนะฮะ สำหรับรีวิวรถไฟ อี พี ที่ หกสิบ ในวันนี้นะครับ ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ นะครับ ก็สำหรับใครที่อยากจะติดตามเพิ่มเติม นะครับ ก็มี หลากหลายช่องทางให้ได้ติดตามกันนะครับ ทั้งใน แฟนเพจนะครับ แฟนเพจก็ ในช่องทางของ Facebook นะครับ ก็ใช้ ใช้ชื่อเดียวกันกับชื่อช่องนะครับ ก็คือ เอส อาร์ ที Thai Railfanning คนรักรถไฟนะครับ แล้วก็มี อีกสองช่องทางนะครับ ทั้งใน Instagram นะครับ แล้วก็ใน TikTok นะครับ ใช้ชื่อว่า Thai Train Spotter underscore th นะครับ ก็เข้าไป กดติดตามนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดอะไรกันก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ แต่อย่ากดรายงานก็แล้วกันนะฮะ ก็สำหรับวันนี้อาจมีข้อมูลผิดพลาดประการใดนะครับ หรือว่า อาจจะมี ติดขัดไปบ้างบางประการนะครับ ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย นะครับ สำหรับวันนี้ เอส อาร์ ที Thai Railfanning คนรักรถไฟก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ